ตกหนักแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่เบิ่งเอารถ บขสนะครับ โอ้ยล้างรถพ่อใหญ่ลิ้นล้างรถ นะ เออ โอ้ยตกหนักครับพี่น้องตกหนักคักอีหลีอีหลีเลย ขณะนี้เวลาจากโมงแล้วนะลิ้น จากโมงแล้วนะเวลาเท่าไหร่ล่ะ บ่ายโมงห้าสิบนาที เกือบบ่ายสองโมงแล้วพี่น้องว้ายเบิ่งดูมันมืดตึ๊บเลยเนี่ย มืดตึ๊บมืดตึ๊บ เบิ่งรถแลนโอ้ยเอา มึงอย่าแลนเร็วเลยบักละ โอ้ยฝนตกมึงยังแลนเร็วนั่นน่ะ กูจะกินแก้วดอก โอ้ยตายตายตายพี่น้องเอ้ยเบิ่งคุณ เบิ่งรถมันแลนมันน่ะ ว้า คักแล้วพี่น้องคักแล้วคักแล้วคุณโอ้ยโอ้ย เฮ้อเฮ้ออันนี้สิตกแล้วไหมไง มันจะทับหัวละ โอ้เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลยนี่ ว้า โอเคครับผม สวัสดีครับ